ค่ะแล้วก็มาซื้อพวกกระเช้านะคะทุกคนกระเช้า16กระเช้า แล้วก็ไข่ แล้วก็ตุ๊กตาไปฝาก ลูกสาวเพื่อนตุ๊กตาไปฝากลูกสาวเพื่อนนะคะ แล้วก็จะมีของพวกข้าวสารพวก ของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องใช้อะไรเงี้ยก็จะไปให้ยาย แต่ว่าพวกไข่พวกกระเช้าแบรนด์ก็จะเอาไปฝากผู้ใหญ่ที่ญาติๆที่มางานแต่งน้ำเนาะน้ำก็อยากแบบว่าอยากขอบคุณที่มาร่วมงานแต่งอะไรเงี้ยค่ะนี่แหละทุกคน อันนี้ก็จะเอาไปให้คุณครูด้วยนะคะ คุณครูที่ปรึกษาตอนที่เรียนมัธยม เดี๋ยวจะน้ำจะถ่ายตอนที่เอาไปให้กับแม่ๆญาติๆที่ในหมู่บ้าน แต่ว่าไม่ได้อยู่ในหนองกี่ค่ะเป็นหมู่บ้านอาจารย์ก็จะอยู่นอกๆไปเลยอยู่ในชนบทอยู่แบบบ้านนอกเลยนะคะ
ค่ะก็ให้พี่บอยพนักงานที่บ้านนะคะขนของขึ้นรถให้เนาะ ก็ได้พี่บอยช่วยขอให้พี่บอยได้ผลบุญนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเอาของพวกนี้นะคะก็จะเป็นพวกกระเช้าแบรนด์ข้าวสารไข่ขนมปี๊บพวกผ้าห่มแล้วก็พวกอาหารแห้งนะคะ ไปฝากญาติผู้ใหญ่ที่บ้านเกิดน้ำนะคะญาติผู้ใหญ่ที่มาร่วมงานแต่งน้ำก็อยากไปขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เป็นตุ๊กตาไปฝากลูกสาวลูกเพื่อนนะคะ อันนี้ไปฝากลูกสาวเพื่อนไปให้น้องพิงนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพวกหมากพลูไปฝากคนแก่ที่ เขียวให้ยายด้วยให้ยาย ก็จะเป็นพวก สกอตนะคะ แล้วก็แบรนด์นี่เลยกระเช้าแบรนด์นะคะ แล้วก็เป็นขนมปี๊บนะคะ ขนมปี๊บ ขนมปี๊บเยอะเลย แล้วจะเป็นพวกกระเช้าแบรนด์นะคะ ทุกคนเอาราคาของ นี่เลยแล้วก็จะเป็นพวก เอาไปฝากเด็กๆนะทุกคนเด็กๆน่าจะชอบเพราะว่าตอนเด็กน้องอยากได้แบบนี้น้องไม่เคยได้น้องก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเอาไปฝากหลานๆเนี่ยไปฝากหลานๆค่ะนี่เลยทุกคนเดี๋ยวน้ำจะถ่ายรูปมาฝากทุกคนนะคะ มาวันที่25จ้ะว่าถึงไทยกับเขาโรงพยาบาลหรือบอกออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานก่อนนี่ ฝากว่าทันเอาแม่ ของซื้อมา ให้ ไหนน้องพิง
ไปโรงเรียน
น้องพิงฝากให้น้องพิงนะนี่ แล้วก็ตุ๊กตา ให้น้องพิงแล้วก็แบรนด์นี่ให้แม่
มาแต่คุณจะถึงเนี่ย
มาก่อนแม่มาก่อนแม่ เพิ่งมาอ่อนกับเขา กันละจ้าอยากกินทอดจังวะ
หอนด้วย คักเนาะคือถึงวันเนาะเห็นลงหนาว
วันแม่ จ้า
ดีครับลูก ม่วนบ่ลูก
มวนจ้าเพิ่งกลับมาก็เข้าโรงพยาบาลแม่เอ้ย
นี่ นี่แม่เห็นอีหนูอยู่
นอน6 คืน
อีหนูว่าไว้อีหนูเข้าโรงพยาบาลอยู่
จ้าเพิ่งออกจากโรงพยาบาลได้มือวานมือก้อนเนี่ย
อืม อืม
มือก้อน
หายแล้วพี่เออเอา
หายดีแล้ว ของฝากแม่
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อันนี้ฝากน้องอันฝากลูกชาย
ขอบคุณค่ะ ฝากลูกชายขอบคุณค่ะ
อันนี้ฝากลูกชาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นี่
ขอบคุณครับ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 
นี่ นี่ใส่กล่องใส่กล่องใส่กล่อง
ขอบคุณครับ มวนมวนปลูกประเทศเพิ่นนะ
มวน
ตี
มวนอากาศดีมันบ่ฮ้อน
อืม เออเออเออ
จ้ามวนแต่ว่าของแพงแพงแม่เอ้ย
เขาสิได้ไปเลยว่าไปจักเทียมเนี่ย
อันก็เลยจะเฮ็ดบุญหาพ่อใหญ่หาแม่หาอย่างเดือนเมษาแล้วกับ
อืมอืมอืม เออเออ
สงกรานต์แล้วจังสิกลับไปก็เลยสิเคลียร์อันงานอันนั้นอันนี้แล้วก่อน
เออเออ เออเออให้เรียบร้อยก่อนเด้อลูกเด้อ
จ้าให้เรียบร้อยก่อนจ้าแม่ก่อน
เออ
มีของฝากลุงด้วยนะ
เจ๊จะไปไหนนี่นะ
ขอพรด้วยนะ
เออ
แดง
เออก็ให้นะ
อันนี้เสือมาให้ป้าบ่รู้ใส่ได้บ่เบิ่งเบิ่งเนี่ย
เออตะบอลกัน เออนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันได้ครบเด็ด
โอ้ย
ฉันได้ครบเด็ด
อยากหลายแท้
เย้
อะไรเออ มันเกิดป่ะวันที่9เนี่ยที่ทำมามือสองมือนี่
นี่เป็นของขวัญวันเกิดให้ป้าสนา
เออ Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดนางวันที่27เดือนนี้คือกันจ้ะให้ป้าของขวัญที่ป้าเลี้ยงดูน้ำป้าอยากให้
ของป้า เอ อขอให้น้ำให้เจริญเด้อเจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงลูกหลานเอ้ยมีแต่ในกระสุนความมุ่งมั่นปรารถนา อย่าไปฟังหลายคนคนอื่นนะตัวเป็นที่อื่นของตน
จ้ะ
เลี้ยงของคนอื่นเลี้ยงที่จ้อย น้ำเสียมาในตัวน้ำเองแล้ว
จ้ะ
มันจะคนบอกให้นาถีก็ได้การเลี้ยงก็เป็นเรื่อง
จ้ะ จ้ะ
ต้องเสียมาในตัวเจ้าของดีทำดีวันนี้ก็ได้เรียกความ ดีน้ำได้ดอกนี่จะความสวยหลังไทยแท้
จ้ะ
เออสุขกายสุขใจไอ้จะเริ่มเรียน
จ้ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมือก้อนนี่ที่มือที่คุยกับป้า
เออ
เอาไอ้พรแม่
เดี๋ยว
ถ่ายรูปน้ำแน่
นี่อยากจะได้กินมันก็ได้เอออยากจะดูฉันก็ได้กิน นะ อยากฆ่ากันก็บอกดีเนาะ
จ้ะ
กินน้ำก็กินกินนมก็กินหลายสิกินน้อย ให้เกิดให้เกิดเด้อดีเลยนะเอ้ยให้สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเอ้ยเจ็บป่วยให้ซ้อนให้สาวเด้อลูกเอ้ยเจ็บไม่ทำไม่อยากว่าดีจะเอามาใส่สมองเด้อลูก ป้าน่ะก็รู้นะตลอด
จ้ะ
เลี้ยง ซากันมาก็บักบี้น่ะนะเคยว่ากันสักแค่ซีมีอะไรแกอายุกันกินยาก็มันไม่มีอะไรมันเจ้า กินยาไม่ดอกเลย อย่าคิดอคติคือว่าคัดย้ายนะคือแต่กันไม่ย้ายเอาก็ไม่ได้เกิดลูกอย่าไปคิดอคติจะเรียกของเราจะไปถามเขาละ ให้คือให้โลดอันไหน เทวดาทรงมาเกิดแล้ว
ปล่อยวาง
อืม
ขอให้ผัวธุรกิจรุ่งเรือง
เออให้สอนทุกคนนั่นล่ะ
ต้องทำครอบครัวในครอบครัวนี่นะ
หมู่บอย ป้าน่ะสวดมนต์น่ะอวยพรให้ลูกทุกมื้อ เออ อวยพรให้บุญน่ะมันช่วยเทให้เบิดนั่นล่ะกุศลนั่นน่ะ
จากคนดีเขาจากคนดีไม่ต้องปวดหัวได้
เออไปทำไมลูกเด้อไม่ต้องไปคิดแบบนี้เก่า
พิธีกร
วันทางเนาะวันพักมาหอดกับเขาโรงพยาบาล6 คืนมาแม่
เป็นไงล่ะ
อันขาดยาหายเครื่องบินวันนี้นอนก็หลับ6-7 คืนเนาะกินหยังกับว่าได้สุดแอดมิด นอนโรงพยาบาลแบบเพิ่งออกเมื่อก่อนเนี่ย เลยไปหาแม่เมื่อก่อนน้าไปหาแม่ตีกับไห้เนี่ยนะ ไห้ว่าโอ๊ยคิดหอดแม่มึงกันว่า ก็คิดหอดแต่พวกแม่ก็ได้ว่าเดี๋ยวป่วยถึงไทยเนี่ยจะไปหาพวกแม่มึงนะว่ะ
แม่ก็เบิ่งแต่ในโทรศัพท์โอ้ย วันนี้สนุกสนานค่ะ
เอาแม่จ้ะ
ขอฝากแม่สินะขอบคุณค่ะ
ของฝากแม่
เนื้อของเมียนหมาได้ไง อันนี้แม่เราเมียนหมานั่น น้ำตะหึง
มาหอดอันเพิ่งออกจากโรงพยาบาลใน2 มื้อ
เป็นยัง
อันป่วยกับโรคเศร้าละไบโพล่าจ้าแล้วนี่กะเข้าโรงพยาบาลกินนอนบ่หลับนอนบ่หลับหาหงยาหายเครื่องบินแล้วนี่ก็เลยนอนบ่หลับจ้ากินข้าวบ่ได้แล้วนี่ก็เลยหมอก็เลยเห็นสุดก็เลยปรับให้อยู่นอนปรับยาให้ที่โรงพยาบาล ยุคโคราชจ้า
เห็นร่ำรวยกันทองเดินเดินลุงเดินเดิน
อันนี้อันมันเป็นหมอนก็เอา
ว่าเอาให้ที่สุด เอาดีเลย
ฮะ
เอาดีเลยเตี๋ย
เอาดีแหละเอา
มากัน
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปไปแล้ว
โอ้ยมาหอดถึงกูน่ะ
มาหอดวันที่25
เอ๊ะ สิ่งใดเลยสมมติปรารถนาเด้อลูกหลานเด้อมาอย่างนี้ลูกหลานไทยนี่มันนี่เลย
สาธุ
น้ำเอ้ยเจ้าอยู่ดีสำบายบางกิ้งบางจะสะหังใหญ่ๆเด้อ
จำได้บ่จำได้สุยังล่ะ
นางโยงโยงล้มต้องเจ้ายังหวาย กันเจ้าไปทั้งโหดให้มีคนซอยเกีย กันเจ้าไปทั้งเลียให้มีคนซอยอยู่สู้เจ้าขึ้นที่ดีอโนสุขขังพลังเด้อ
สา ธุสาธุสาธุ พี่แมวถ่ายรูปหน่อย เอาถ่ายรูปซ่องกล้องเนี่ยนี่เอา
เกิดเพราะเป็นหรอกเด้อเนี่ย
เปลี่ยนได้แล้วเนี่ย
เปลี่ยนยังไงตั้งมันเกิด
เปลี่ยนได้แล้วก็ใส่ของงามตัวเนาะหลานซื้อมาให้เนาะหลานสาวเนาะ
เจ้โอ้กินข้าวแซ่บนอนหลับวันนี้ละเนาะเฮ็ดจังไดที่เปิดได้ก็เห็นของดีมันสั่นตัว
เอาไปยายเบิ้งเนี่ย
โอ้ย
ตุ้มหูตุ้มหูท้องมาให้แม่ยายเบิ้งแล้วมากบ่นี่หลานอยากให้เนี่ย
มาที่ไหนหยาบหยาบกันนี่
เออ
เจริญพรเจริญพรนะโยมนะ โยม
มาจะเปลี่ยนให้เบิ่งน่ะ
คุณทำไมอ้วนขึ้นฮะคุณทำไมอ้วนขึ้น
ฮะ อ้วนถึงจะไหนผอมลงตัดผมสั้นเมื่อวานนี้
แน่นไหมน่ะ
แมน อย่ามา
ได้ใส่ได้สนเด้อให้นำไปด้วยเด้อกราบจากเกินที่นำอะไร อยู่ดีมีแห้ง
เบิ่ง
คุณยิ่งกว่าเนี่ย เฮ้ย